สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์ในชุมชนบ้านในทุ่งนะคะ โดยดิฉันนางสาวพรรพษา เวหน จะเป็นผู้มาให้ความรู้เกี่ยวกับทุกคนค่ะ ชุมชนบ้านในทุ่งเนี่ยตั้งอยู่ที่หมู่ ห้า ตำบลท่าศาลา อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช ความเป็นมาในชุมชนบ้านในทุ่งนะคะ ชุมชนบ้านในทุ่งเนี่ยเป็นมุสลิมชาวประมงในอำเภอท่าศาลา ซึ่งชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้เนี่ยได้อพยพมาจากรัฐตารังกานูของประเทศมาเลเซียประมาณ สองร้อย กว่าปีที่แล้ว โดยชาวบ้านเนี่ยได้มองเห็นว่าทรัพยากรบริเวณนี้มีลักษณะเหมาะในการตั้งถิ่นฐาน ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยจะอพยพมาจากเรือสำเภา มีการล่องเรือมาอยู่ในช่วงเดือนมกราถึงกุมภาพันธ์ ซึ่งเรียกกันว่าฤดูเผา ในยุคนี้จะมีชื่อที่เรียกลมว่าลมเผา ที่พัดมาจากทิศตะวันออกเฉียงใต้ เข็มทิศที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา บ้างก็ล่องมาจากแหลมตะลุมพุก แล้วมาขึ้นฝั่งที่ท่าสูงบน อันเป็นที่มาก่อนจะมาตั้งถิ่นฐานณบ้านในทุ่ง ในปัจจุบัน ซึ่งในขณะนั้นบ้านในทุ่งก็มีชื่อเรียกว่าบ้านปากน้ำค่ะ สภาพภูมิอากาศของชุมชนบ้านในทุ่งนะคะ ปัจจุบันเนี่ยเป็นชายหาด ชาวบ้านเนี่ยออกเรือเพื่อหาปลา ในอดีตเนี่ยจะมีชายหาดยื่นออกไปในทะเลประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร และจะมีลำคลองเล็กๆไหลผ่านด้วย ตามตำนานกล่าวว่าคลองนี้ในสมัยญี่ปุ่นยกพลขึ้นตีเมืองนครศรีธรรมราช มีการผ่านทางลำคลองแห่งนี้ด้วยอีกสายหนึ่ง ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยได้หายไปแล้วเหลือไว้แต่ทะเลที่นับวันคลื่นจะซัดเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ผลิตภัณฑ์ของชุมชนบ้านในทุ่งนะคะ ก็จะมีเนื้อปูแกะ ห่อหมกปลาอินทรีแกงปูในใบชะพลู น้ำยาปู ปลาทูต้มหวาน และแกงส้มสุเหร่ายอดพริกค่ะ การใช้พลังงานทดแทนในชุมชนบ้านในทุ่งนะคะ จะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งจะเป็นการแปรรูปปลาในทะเลให้เป็นรายได้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็คือการทำปลา ปลาแห้ง โดยจะใช้แสงอาทิตย์ในการตากแห้งค่ะ วิธีการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการตากแห้งนะคะ การทำแห้งด้วยแสงอาทิตย์ หรือการทำแห้งด้วยการตากแดดเนี่ย เป็นวิธีการถนอมอาหารที่เก่าแก่ที่สุดวิธีหนึ่ง ซึ่งเป็นการทำให้อาหารแห้งโดยใช้พลังงานความร้อนจากแสงอาทิตย์ เป็นการทำแห้งอย่างง่ายที่ไม่ต้องใช้เครื่องทำแห้ง ผลิตภัณฑ์อาหารแห้งที่ได้จะเรียกว่า sun dry food ค่ะ วิธีการถนอมอาหารโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ หนึ่ง การเลือกปลาเนี่ยจะต้องใช้เป็นปลาจวดหิน ปลาจวดสองซี่ ปลาจวดหางรอก สอง การทำปลาจะมีอยู่สามวิธี หนึ่ง การตัดหัว สอง การเสียบผ่า สาม การวานแก้ม ขั้นตอนที่ สาม การแช่ปลา การแช่ปลาด้วยเกลือและสารหนอน แช่ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืนค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนที่ สี่ การตากปลา เมื่อแช่เกลือไว้ประมาณหนึ่งคืนแล้ว จะนำปลาที่แช่มาล้างน้ำและนำมาตากแดด โดยจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการทำให้ปลาแห้ง จะตากไว้บนตะแกรงโดยไม่ใช้เครื่องทำแห้งค่ะ การบูรณาการในการเรียนการสอนนะคะ การทำปลาตากแห้งหรือการถนอมอาหารแบบแห้งเนี่ยสามารถนำมาใช้ในการเรียนการสอนได้ โดยการนำแสงอาทิตย์หรือพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ และสามารถยังสร้างอาชีพให้กับผู้คนได้อีกด้วยค่ะ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการให้ความรู้เกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์ในชุมชนบ้านในทุ่งนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับพลังงานอะไร เรามาติดตามดูกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ